สวัสดีครับ ในตอนนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการจัดการเงินนะครับ Money Management นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า เอ็ม เอ็ม นะครับ มันคืออะไรนะครับ คือต้องเล่าอย่างนี้ครับ เวลาเราจะลงทุนอะไรก็ตามนะครับ เราจะต้องมีการวางแผนจัดการบริหารเงินเป็นส่วนๆไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้เกี่ยวกับความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ การจัดการกับความเสี่ยงนะครับ มันจะเกิด การ เอ็ม เอ็ม นะครับ ผมสรุปออกมานะครับ มันก็คืออย่างนี้ครับ มันคือการจัดการกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับ กับเงินที่เราลงทุนไปในแต่ละรอบนะครับ ต้องบอกว่าในแต่ละรอบนะครับ ลงทุนในแต่ละครั้งอย่างเช่น เอ่อ เราเติมเงินเข้าไปในพอร์ต เพื่อจะเทรด Forex รอบนี้คือ หนึ่ง หนึ่งพัน เหรียญอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะต้องมาจัดจัดสรรปันส่วนนะครับ โดยนะครับ เงินที่เราเอามาลงทุนนั้นนะครับ เป็นเงินที่เสียได้โดยไม่มีผลต่อชีวิตนะครับ คือยังไงนะครับ มันมีกรณีแบบนี้นะครับ ว่าพอเทรดไปสักระยะแล้ว เอ้ย เห็นมีกำไรได้กำไรเยอะนะครับ เลยไปกู้เงินมานะครับ กู้เงินมา เอ่อ ประมาณ สี่ห้า แสนนะครับ แล้วเอามาเทรด Forex นะครับ ช่วงแรกๆก็เทรดได้นะครับ แล้วรู้ไหมครับว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เอ่อ กราฟนะครับ ราคาไม่เป็นใจนะครับ ทำให้เขาขาดทุนไปทั้งหมดเลยครับ แล้วเงินก็กู้มาด้วยนะครับ จน จนต้องทำให้ ให้เขาเนี่ยต้องกลับไปทำงานนะครับ แล้วก็เลิกเทรดนะครับ อันนี้คือตัวอย่างในการลงทุนนะครับ ที่ไม่ควรจะทำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากจะเป็นเทรดเดอร์จริงๆ ให้นะครับ คุณนะครับ ลงทุนอย่างสม่ำเสมอนะครับ คือการลงทุนอย่างสม่ำเสมอครับ จะทำให้คุณได้เก็บประสบการณ์ในการเทรดอย่างต่อเนื่องนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะทำให้คุณนะครับ ได้พบกับวิธีการที่สามารถทำกำไรได้ยั่งยืนนะครับ มันมีกรณีอย่างนี้ครับ อย่างช่วงแรกๆคุณเทรดได้นะครับ เงินที่คุณเอามาลงนะครับ อาจจะเป็นเงินก้อนหนึ่งเงินที่คุณเอ่อเก็บมาสองปี แล้วคุณเอาเงินเงินเก็บทั้งสองปีนั่นนะครับ เอามาลงกับ Forex แล้วพอเทรดไปสักระยะหนึ่ง แล้วคุณ ทำเงินนั้นเสียไปหมดนะครับ พอเงินเสียไปหมดปุ๊บ คุณก็ หยุดเทรดไป หยุดเทรดไป หยุดเทรดไปเลย ห้าเดือน หกเดือน หรืออาจจะหนึ่งปีเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะอาจจะไม่กลับมาเทรดเลยก็ได้นะครับ แต่เมื่อเมื่อเวลาที่คุณหยุดไปอะครับ ประสบการณ์ในการเทรดของคุณมันก็จะอยู่กับที่นะครับ มันจะไม่ได้พัฒนาต่อเนื่องนะครับ ผม ให้วิธีการอย่างนี้ครับ สมมุติว่าคุณทำงานอะไรก็ได้ ตอนนี้ จะเป็นรับราชการหรือพนักงานเงินเดือนหรือว่า คุณจะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ผมมีวิธีการอย่างนี้ครับ ให้คุณลงทุนอย่างสม่ำเสมอได้นะครับ โดยนะครับ ให้คุณแบ่ง สมมุติว่าคุณได้เงินเดือนประมาณ สามหมื่น ละกันนะครับ คุณหักค่าใช้จ่ายหักนั่นหักนี่หมดเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่ามันมีเงินเหลือนะครับ ถ้ามันมีเงินเหลือ ก็แบ่งส่วนเงินเหลือ สมมุติว่าเงินเหลือ ห้าพัน ละกัน สมมุตินะครับ เงินเหลือ ห้าพัน คุณก็แบ่งจาก ห้าพัน เอามาสัก สองพันห้าร้อย ก็ได้ครับ แล้วอีก สองพัน นั้นก็เอาเก็บไว้ครับ เป็นเงินสำรอง ทีนี้ สองพันห้าร้อย เนี่ยครับ คุณรู้อยู่แล้วว่าทุกๆเดือนคุณจะมีเงิน สองพันห้าร้อย เงิน สองพันห้าร้อย เนี่ยครับ คือถ้าเกิดว่าคุณเอามาลงทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับ คุณก็กำหนดว่า หนึ่ง เดือนเนี่ย คุณสามารถแพ้ได้คือ สองพันห้าร้อย บาท นะครับ ถ้า หมด สองพันห้าร้อย บาทก็เดือนหน้าคุณก็มีมาลงใหม่ แล้วก็เก็บประสบการณ์เทรดกับมันใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาเงินทั้งก้อนมา แล้วมันเสียภายในเดือน สองเดือนหรือ สาม เดือนนะครับ คุณก็จะหยุด เทรดไป สักระยะหนึ่ง พอคุณกลับมา กราฟราคามันเปลี่ยนไปทุกวันนะครับ พฤติกรรมมันก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ มันก็อาจจะทำให้ คุณต้องกลับมา เรียนรู้กับมันใหม่ นะครับ ในภาพนี้ครับ คุณเห็นอะไรครับ มีชายข้างบนนะครับ ชายคนหนึ่งกำลังขุด ขุดเพื่อหาสมบัตินะครับ แต่เขาก็ไม่รู้หรอกครับว่า ข้างหน้านั้นจะรู้แค่ว่าเจอจะมีสมบัติ แต่ไม่รู้ว่า จะเจอเมื่อไหร่นะครับ แต่เขามีความพยายามที่จะขุดไปเรื่อยๆ แต่มาดูอีกคนนึงครับ ชายอีกคนนึงนะครับ ซึ่งอายุก็ค่อนข้างมากแล้วนะครับ คือเขาก็มีความหวังเหมือนกันครับว่า เอ่อ เขาจะหาสมบัตินะครับ แต่เขาหามาเป็นเวลา นานแล้วครับ แต่ทีนี้เขารู้สึกว่า เอ้ย เขาเหนื่อย หรือ เขาทำมาเยอะแล้วนะครับ เยอะจน แบบไม่ไหวแล้ว เลยถอดใจนะครับ แล้วก็ ทิ้งมันไปนะครับ แล้วในรูปคุณก็เห็นว่า ถ้าเกิดว่าเขาขุดต่ออีกนิดนึงนะครับ ขุดดินต่ออีกนิดนึง แค่อีกแค่นิดเดียวนะครับ เขาก็จะได้เจอกับ สมบัติที่เขา หวังไว้นะครับ อันนี้แหละครับคือ ทำไมผมถึงบอกว่า คุณควรลงทุนอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทีนี้นะครับ กลับมาถึงเรื่องของ Forex นะครับ คือ การจัดการของ การจัดการความเสี่ยงนะครับ ใน Forex นะครับ เดี๋ยวผมคืออันนี้ผมจะยกตัวอย่าง วิธีการหนึ่งนะครับ คือมันเรียกว่า risk reward นะครับ คือความเสี่ยงต่อผลตอบแทนนะครับ คือมันมีหลักการอย่างนี้ครับ หลักการอย่างนี้คือง่ายๆครับ เขาบอกว่า ความเสี่ยงจะต้องน้อยกว่าผลตอบแทนเสมอ แค่นี้เองสั้นๆครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า คุณ เป็นพ่อค้าหรือแม่ค้า คุณซื้อเสื้อผ้ามานะครับ หนึ่งตัวเพื่อจะเอามาขาย ต้นทุนของคุณคือหนึ่งร้อยบาท ผมถามว่า คุณ จะขาย ห้าสิบบาทหรือเปล่าครับ คำตอบคือ ก็ไม่มีใครที่จะขายเพื่อขาดทุนนะครับ ไม่ขายเพื่อขาดทุน อย่างน้อยคุณก็อาจจะขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเปรียบเทียบ Forex ให้เหมือนกับ การโยนเหรียญนะครับ อัตราการชนะสมมุติว่าเอ่อ ออกหัวแล้ว สมมุติว่าเราพนันนะครับ ออกหัวแล้วเราได้กำไร หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้ว ออกก้อยเราก็เสียหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูตารางนี้นะครับ Risk Reward นะครับ หรือว่า อาร์ อาร์ นะครับ เขาจะเรียกสั้นๆแบบนี้นะครับ เรียกว่า อาร์ อาร์ ครับ หนึ่ง ก็คือความเสี่ยง หนึ่ง หนึ่ง หน่วยนะครับ Risk นะครับ ส่วนอีกหนึ่งข้างหลังนี่ครับ คือ Reward นะครับ คือผลตอบแทนนะครับ การโยนเหรียญนะครับ มันมีอัตราการชนะ อยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ชนะแพ้อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ผมเอาตารางนี้มาเทียบให้ดูว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ยครับ ผลที่ออกมา คือ เราจะไม่มีกำไรนะครับ ถ้าเกิดเกิดว่าเราโยน สิบ ครั้งนะครับ ชนะ ห้า ครั้งแพ้ ห้า ครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ล่ะครับ เห็น ผล กำไรไหมครับ กำไรเราจะเยอะขึ้นนะครับ มีกำไรจากเดิมเมื่อกี้คือ เราเท่าทุนนะครับ ยังไม่ได้กำไรเลยนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือ ข้อดีของการจัดการความเสี่ยงนะครับ โดยใช้วิธี Risk ต่อ Reward นะครับ